วันนี้นะคะ เราพามาเยี่ยมชมงานติดตั้งผ้าใบกันที่ห้องอาหารของโรงแรมค่ะ ผลิตภัณฑ์ของแสงทองที่ติดตั้งอยู่ที่นี่ก็คือม่านม้วนแนวดิ่ง SEATEL รุ่น ST2000 เหมาะสำหรับติดตั้งภายนอกและภายในอาคาร เพื่อป้องกันแสงแดดเข้ามาภายในสถานที่ได้อย่างอเนกประสงค์ค่ะ ม่านม้วนแนวดิ่งในโครงการทั้งหมดจำนวน 19 ชุด เป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้า Somfy แบรนด์คุณภาพจากประเทศฝรั่งเศส โซนระเบียงห้องอาหารจำนวน 10 ชุด ฝั่งซ้ายจำนวน 5 ชุด ฝั่งขวาจำนวน 5 ชุด ในขนาดกว้าง 3 เมตร 60 เซนติเมตร สูง 5 เมตร 6 ชุด และขนาดกว้าง 3 เมตร 40 เซนติเมตร สูง 5 เมตร 4 ชุด และโซนบริเวณโต๊ะรับประทานอาหาร outdoor ริมแม่น้ำจำนวน 9 ชุด ในขนาดกว้าง 2 เมตร 55 เซนติเมตร 2 เมตร 60 เซนติเมตร 2 เมตร 65 เซนติเมตร และ 4 เมตร 10 เซนติเมตร ที่ขนาดความสูงเดียวกันทั้งหมดที่ 5 เมตรค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ เลือกใช้วัสดุผ้าตาข่ายกรองแสงโซลาร์สกรีนที่มีความทนทานสูง อายุการใช้งานยาวนาน สามารถกรองแสงได้สูงสุดถึง 95% โดยขึ้นอยู่กับความเข้มของสีผ้าที่มีให้เลือกหลากหลาย ใช้ดีไซน์ตกแต่งเข้ากับสถานที่ต่างๆได้อย่างลงตัว ผ้าใบมีรูตาข่ายเล็กๆอยู่ทั่วทั้งผืน จึงสามารถมองเห็นวิวภายนอกจากด้านในได้ค่ะ โครงสร้างของผลิตภัณฑ์ SEATEL รุ่น ST2000 มีความประณีตตามมาตรฐานแสงทองค่ะ วัสดุต้านทานสนิม ซึ่งทำได้ตั้งแต่ขนาดกว้าง 1 เมตรจนถึง 5 เมตร และความสูงที่ 1 เมตรจนถึง 4 เมตร และที่สำคัญสามารถเลือกชนิดของสีผ้าใบได้อย่างหลากหลายค่ะ โดยมีระบบมอเตอร์ควบคุมการใช้งานด้วยรีโมท และเปิดประสบการณ์ใหม่กับอุปกรณ์ TaHoma ระบบ Home Intelligence จาก Somfy ที่สามารถควบคุมสั่งการผลิตภัณฑ์ม่านม้วนระบบมอเตอร์ Somfy และอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายในสถานที่ของคุณได้อย่างสะดวกสบายทุกที่ทุกเวลาผ่านแอป TaHoma ในแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนค่ะ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์การกันแดดกันฝน และช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะคะ กันสาดผ้าใบแนวดิ่ง SEATEL รุ่น ST2000 จากแสงทอง เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ หากชื่นชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรากันด้วยนะคะ